ภาษาเกาหลีที่ลิซ่าสวิชมาพูดคือคำว่าอะไร เป็นคลิปนะคะที่ลิซ่าตอนแรกกำลังส่ง message ไปหาบรูโนมาสเป็นภาษาอังกฤษอยู่ แล้วพอมาถึงคำนี้ก็สวิชเป็นภาษาเกาหลี ก็คือคำว่า 예뻐하다 채영이 많이 예뻐해줘서 고마워요 ขอบคุณที่เอ็นดูแชยองมาก ๆ เลย 예뻐하다 นะคะ แปลว่าเอ็นดู คือที่จริงแล้วคำเนี้ยมันมีรากมาจากคำว่า 예뻐요 예쁘다 ใช่ปะที่แปลว่าสวยเนาะที่เราจะคุ้นกัน แต่จริง ๆ แล้วมันแปลว่าคนคนนี้เป็นคนน่ารัก น่าเอ็นดูก็ได้เหมือนกัน ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้กับผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ใช้กับผู้ชายก็ได้แบบคนนี้น่ารักน่าเอ็นดู พอมาทำเป็น 예뻐하다 ก็กลายเป็นกริยาเป็น verb นะ แปลว่าเอ็นดู เราเอ็นดูใคร อย่างเช่น 할머니가 민수를 엄청 예뻐하세요 คุณยายเนี่ยเอ็นดูมินซูมากๆ ซึ่งเอาจริงๆ แล้วพอมาคิดว่าจะแปลคำเนี้ยเป็นภาษาอังกฤษอะมันก็น่าจะกลายเป็นแบบ adore หรือว่า be kind to ใช่ไหม แต่มันก็ยังรู้สึกเหมือนไม่ถึงคำว่าเอ็นดูอยู่ดีนะ มันยังไม่ถึง 예뻐하다 อยู่ดีอะก็เข้าใจเลยว่าทำไมต้องสวิชมาเป็นภาษาเกาหลี เพราะว่า 예뻐하다 เอ็นดูอะมันถึงลูกถึงคนมากกว่า